哎，那个那个放掉、哦、放掉、哦、放掉、哦。哈哈哈！哈哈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 哈哈哈！ จับป่ะเนี่ยปะตัวเอ๊ะเอ๊ะยิ้มนะเฮ้ยวะ วันนี้ลมดีดูกลออ้องหนเนยโอ้โห <c ười> ไม่ชอบเสียงแม่แล้วบ้ ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่อมือออกกอนอมือออกกันมือออกกน่ยนิมยิ้มๆิมนิ่มิ้มยิ้มิม